เจอประเภทลูกศิษย์ล้างครูเขาด้วยนะเหนื่อย บางคนก็เอาความรู้ไปจากเรานะเรียนไปจากเราเขียนหนังสือขายไป ทำโน้นทำนี้ไปบรรยงบรรยายนะ วันหนึ่งครอบครองเราไม่ได้ คิดทำลาย วิธีทำลายพระที่ดีที่สุดก็มีสองข้อหา ปาราชิกสองข้อที่เขาเป็นเครื่องมือทำลายพระหนึ่งพระมีเมีย อันที่สองพระโกงเงิน ก็มี บางคนนะเสียแรง เรียนธรรมะ เที่ยวไปประกาศ ไปโฆษณาที่โน้นที่นี่นะ บอกหลวงพ่อเนี่ย โอนเงินให้แม่ชีนะ เอาเงินวัดไปโอนให้แม่ชี ทีละห้าล้านสิบล้าน โอนมาดูสิเงินในวัดมันมีเท่าไหร่มันมีอยู่สามล้านนะ ถามแล้วชื่อใครชื่อแม่ชีเพราะอะไรเพราะแม่ชีเป็นไวยาวัจกร ทั้งวัดมีอยู่สองคนเองใช่ไหมมีจิ๊บกับแม่ชี จะให้เป็นชื่อหลวงพ่อเหรอมันทำได้ที่ไหนอ่ะ อีกอันหนึ่งก็เที่ยวไปพูดเรื่อยๆนะพูดกระทั่งกับตำรวจตำรวจอะไรเนี่ย ฟ้องร้องบอกกับชาวบ้านกับอะไร เนี่ยบอกพระปราโมทย์ นางอรนุชสันตยากรวงเล็บภรรยาพระปราโมทย์ นะ เนี่ยไปพูดกับชาวบ้านนะก็ภรรยาพระปราโมทย์นะไปที่ไหนก็ภรรยาพระปราโมทย์พระบ้าอะไรมีภรรยา ถ้าเจอลูกศิษย์อย่างนี้เข้า สักสองสามรายแล้วหลวงพ่อคงบายบายแล้ว เราอยู่ของเราเฉยๆสบายกว่าไม่ต้องสอนเหนื่อย แต่จะให้เราไปทะเลาะด้วยไปฟ้องร้องด้วยฟ้องก็ได้นะมันก็เข้าข่ายหมิ่นประมาทในที่สาธารณะ ชาวบ้านเขา มาบอกนะเขาอุดหูเลยนะเขาบอก ทนฟังไม่ได้ไปใส่ร้ายหลายเรื่อง อย่างบอกว่าวัดหลวงพ่อเนี่ย พระไม่บิณฑบาต ชาวบ้านค้านใส่บาตรทุกวันเลย ทำไมยังไม่บิณฑบาต ว่าโน่นว่านี่ชาวบ้านเขาอุดหูเอา บอกมันอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ กิเลสนะกิเลส อะไรที่ครอบครองไว้ไม่ได้ก็ต้องทำลายมันไป กรรมใครกรรมมันนะจะให้หลวงพ่อไป ตีรันฟันแทงด้วยเราก็ไม่เอาหรอก ในทางโลกก็เรียกว่าหมิ่นประมาท ในทางธรรมไอ้การพูดอย่างนี้มันเป็นมุสาวาท มุสาวาท การพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบ อย่างนี้เรียกมุสาวาท หลวงพ่อมีเวรมีกรรม ต้องถูกนินทา ไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทาในโลกเป็นอย่างนั้นนะ เราอย่าหวั่นไหว ใครๆก็โดนพระพุทธเจ้าก็โดน ไม่ได้อย่างใจครับเขาก็ว่าเอา ก็เป็นเรื่องธรรมดา กรรมในอดีตของเราทำให้เราต้องเจออย่างนี้ เราสอนเขาไม่ดีเราผิดพลาด สอนให้เขามีศีลมีธรรมไม่สำเร็จ นะภาคเพียรนะทุ่มเทหนักหนาเลย อย่างคุณตรงนี่จะรู้เลยหลวงพ่อทุ่มมากเลย สอนให้ลูกศิษย์มีศีลห้าเนี่ย นี่เป็นความผิดเราเองเราสอน ให้เขามีศีลธรรมไม่ได้ เป็นกรรมในอดีตเราก็ต้องรับผล ส่วนที่เขาทำอันนี้ก็เป็นกรรมใหม่ของเขาไปนะ พวกที่ได้ทิพจักษุเมื่อวานก็มีคนดูนะ สยดสยอง ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะไม่อยากยุ่งด้วยหรอก นี่พวกเรา